30นาทีในการค้นหาเงินนะคะจะค้นยังไงเดี๋ยวจะมีทีเชอร์นะคะประจำกลุ่มหนูไหนกลุ่มเปโซกลุ่มเปโซคือยกมือค่ะเป็นกลุ่มของมิสมาริลูนะคะมิสเอริโลสแล้วก็มิสลีนนะคะกลุ่มพาวส์ก็เป็นกลุ่มของทีเชอร์แจ็คนะคะอยู่กับทีเชอร์แจ็คกลุ่มเยนก็เป็นทีเชอร์แฟรงค์นะคะทีเชอร์แฟรงค์รู้จักทีเชอร์แฟรงค์ไหมคะนอ้งองปันหนึ่งยิ้มเลย ต่อไปกลุ่ม U.S. น้องหลากับทีเชอร์เอเลนนะคะทีเชอร์เอเลนรู้จักทีเชอร์เอเลนไหมคะกลุ่มของยูโรเป็นทีเชอร์แอชลีย์นะคะแอชลีย์และสุดท้ายกลุ่มของลิงกิตก็คือเป็นกลุ่มของทีเชอร์เจฟนะคะทีเชอร์เจฟนะคะลิงกิตทีเชอร์เจฟนะคะฟังเดี๋ยวคุณครู bye oh, yeah. Seven, stay here. How many? Come back oh, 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 no. Oh, no. We can't go in there. We right, can't okay. go in there. Yes. Okay. Hey, hey, hey. Two. Hey, six girls. One more girl. All right, you, you, you. Okay, go. Okay. All right, stop. Okay. All right you can go. Okay. Six girls. Ready, go, go. One. Three, four, five, six, stop.

<laughs> Hello. the first stair. Stairs. Yeah, run back quick. Run, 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 run. Faster there, Faster, faster. 对。Yeah. ดอลลาร์10 10 US อ่ในถุงเงินนะคะ US dollar. and others What's this เป็นเงินของสกุลไหนเอ่ยสังเกตไหมลูกได้สังเกตไหม เป็นสก,กุลเงินของอะไรคะออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียเป็นดอลลราออสเตรเลียนะะอ่าโอเคค่ะถ้ามดได้ mm hmm. but the first c o u p t h a t came uh to the lecture r o o master covid the first country อ่าสองคือ US ดอลลาร์ number ถ mm hmm. the the second the third one ข้าจะครับขาสก้ลเฮโซเดฟเยอแอนด์ครับท่น เบรกนะคะแต่เนื่องจากว่าอ้าว we have four games to add more money your m o ม e นเ n ียนเดอร์ทูเจอร์มันเดียนเดอร์แบ็คหนจะมีเงินพิเศษเป็นเงินพิเศษขึ้นมาอ่าเดี๋ยวเชิญพิซตะส่ง so, ถ้าหนูอยากได้เงินนะคะเราจะมีเกมให้หนูเล่นเดี๋ยวเรามนช่วยกันคิดให้ฉันจะเล่นดีไหมนะคะต้อเล่นทุกคนอ่ามีเกมน,นี้นะคะต้องเล่นทุกคน ในนี้เราจะมีไข่พิเศษไข่ทองทองหรือไม่ทองอ่ะพูดเร็วๆเลยเดี๋ยวไม่ทันนะจะมีไข่อยู่เราจะให้ทีมแต่ละทีมเนี่ยจับไข่ได้16หฟองโอ้โอ้สิบทีสิบทีโอเคโอเค okay. okay. อ่ะแล้วในไข่เนี่ยจะมีคำอ่านอยู่ฟังนะคะไม่ฟังเราจะมีเรื่องน้อยกว่า มิสจะมีเงินให้เด็กๆดูแล้วเด็กๆช่วยกันทายว่าใบต่อไปหรือว่าเงินภ่าต่อไปเนี่ยมันจะมากกว่ามันจะน้อยกว่ามันจะมอรืมันจะเลสโอเคไหมคะแต่ต้องคำรุปจะเป็นกลุ่ปนะ